โอ้ย สบายดีสบายดี FC ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อชาว YouTube เด้อ
นี่เหมือนเวลาจะใส่ชุดไปโรงเรียนเลยอ่ะ
มื้อนี้ก็ มาเล่นกับน้องที่สวนสนุกนะคะ วันนี้ก็มาเล่นกับน้องที่สวนสนุกนะคะ น้องอะไรคะ
อาเบอร์
น้องอะไรครับ
อาจ้า
อ้าวสวัสดีก่อนค่ะ
FC
สวัสดี FC ทุกคนครับ สวัสดีครับอาเมอร์
ครับ
อาเมอร์สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
นายเมอร์อยู่ไหนคะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะเล่นขี่ม้าเวน้ำ
ขี่อะไรนะคะ เรามาเล่นอะไรคะ
เล่น ขี่น้ำเวลาตก
อ๋อ ขี่ม้าแมวน้ำตกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ออสการ์สนุกไหมครับ
ไม่สนุกค่ะ
ทำไมอะคะทำไมถึงไม่สนุก
เพราะว่าจะไม่เจอหมามาสักที
อ๋อ อยากเจอมาม่ามาม่ายังทำงานอยู่เลยมาม่ายังทำงานไม่เสร็จอาเมอร์สนุกไหมครับ
แล้วมามาอยู่ที่ไหน
อาเมอร์สนุกไหมครับ
แล้วมามาอยู่ที่ไหนล่ะ
สนุก มาม่าอยู่ที่บ้านครับ
อยู่ได้ยังไงล่ะ
อ้าวทำไมจะไม่ได้อยู่ล่ะคะ ก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้หน้าตาก็
เราเท้าใส่อาเมอร์เนี่ยต้องทำบางอาเมอร์ออกไปก่อนเฮีย
หน้าสดมากนะคะสดแล้วสดอีกนะคะ
มี quest บางอย่างที่ต้องทำให้อาเมอร์ก่อนออกไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วอาเมอร์จะได้เล่นอะไรต่อ
สดยิ่งกว่า ปลาที่อยู่ในทะเล อะไรคะ
แล้วต้องทำอันนึงก่อน
เอาก็ทำยังไงลูกทำไมขาวดำ
ก็แล้วตกอ่ะ
ออสการ์สวัสดี FC ของพี่แพรหน่อย
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามฝากดูด้วยนะคะ
แป๊บนึงยังไม่ทันทำอะไรเลย
อะไรลูกอ้ายกางเกงขาดเป้า โอ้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 
ก็เล่นแอมเอ้ย
โอ้ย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 
เอ้ย แป๊บนึงอาม่าหยุดเล่าไปเลย
อ่ะให้เฮียออกก่อนเฮียจะเอารองเท้าเหรอ
โอ้ยเอ้ยโอ้ย
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
เอ้ ย เอ้ย
อันนี้หมู่บ้านที่ย้ายมาใหม่นะคะ
อาม่าไปรออยู่บน
ของเล่นเด็กก็เยอะนะคะเห็นไหม
สไลเดอร์บีซันเนี่ยแหละ
กล้องมันจะเป็นขาวๆหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าไปติดฟิล์มใหม่แล้วก็ เขาเอาฟิล์มบังหน้าจอนะคะ ติดชิดขึ้นไปบนหน้าจอนะคะ มันก็เลยจะ เบลอ
โอ้ยจะต้องล็อกยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
เอามือใส่รองเท้าลูก ใส่รองเท้าครับ
เมื่อไหร่มาม่า
ลงมาใส่รองเท้าก่อนค่อยขึ้นไป
เมื่อไหร่จะได้พูดกับมาม่าสักทีว่าหายไปเงินกว่านี้
หน้าตาไม่ดี มาครับ
เมื่อไหร่จะได้พูดกับมาม่าสักที
เมื่อลงมาใส่รองเท้าลูก
ว่าหาตั้งนานกว่า
พูดอะไรอยากพูดอะไรกับมาม่าไหนมาคุยมาซ้อมกับพี่แพรสิ
มาม่าเป็นคนกดนะ
ซ้อมก่อน มาพี่แพรอยากรู้นี่พี่เผื่อมาม่าดูมาม่าจะได้รู้เลยจะได้มาหาออสการ์มา ออสการ์มาเร็ว มาพูดอะไรลูก เอาไม่บอกความลับกับพี่แพรนะพี่แพรก็มีความลับเยอะแยะเลย มาครับ เอาแล้วไปทำอะไรล่ะลูกไหนมาบอกความลับกับพี่แพรซีพี่แพรถ่าย คลิปวิดีโออยู่นี่มา
ช่องนี้มันมาที่ติดตามเหรอ
yes
ไม่เชื่อเขาจะไปช่องที่รถกันหมดแล้ว
ก็ช่องพี่นุชกับช่องพี่แพรก็คล้ายๆกันนั่นแหละลูก
วันดี
เพราะว่าก็มี Facebook เหมือนกันก็ติดตามเหมือนกันนั่นแหละครับใช่
ไม่เหมือนกันด้วยเหรอวันดี
ถ้าออสการ์ไม่ลองดูออสการ์ จะรู้ได้ยังไงล่ะแมลงวันตอมนะคะเห็นไหมคะแมลงวันตอมถึงขั้นแมลงวันตอมนะคะ คิดดูนะคะไม่รู้สมกระปรกหรือสะอาดนะคะ แมลงวันตอมเลยนะคะ อาเมอร์สนุกไหมลูก
สนุกแววน้ำอยากมาขี่แววน้ำตกน้ำอยาก
อยากมาขี่แมวอะไรนะคะ
แมวน้ำมาตกเว้ย
โอ้
ถ้าใครตกน้ำคนนั้นแพ้
ออสการ์มาเลยมาพูดความในใจ
ก็ใครอยากให้มามากลับมาหาทุกท
แล้วก็ให้มามากลับมาแล้วก็จะพูดอะไรกับมาม่า
ี แล้วก็เคย แล้วก็ใครที่มากลับมาได้อยาก
อยากบอกอะไร
บอก เรื่องที่จะทน เก็บมานานมากเลย
นั่นน่ะสิกระซิบมาบอกพี่แพร
อยากเล่นขี่ม้าตกไหม
อ้าวไม่บอกอ่ะไปแล้ว อยากเล่นขี่ม้าตกไหม
เรือน้ำขี่ม้าตก คนตก
แมวอะไรนะคะ
เรือขี่ม้าตก
นี่นะคะน้องอัมเมอร์นะคะเนี่ย
ว้าว
เล่นสนุกอยู่คนเดียวนะคะสนุกไหมคะอัมเมอร์
ว้าว สนุก
สนุกมากไหมคะ สนุกมากเมื่อวานนี้อัมเมอร์ไปไหนมาคะ
ว้าย
อัมเมอร์เมื่อวานนี้อัมเมอร์ไปไหนมาครับ เมื่อวานนี้อัมเมอร์ไปไหนมาไปเที่ยวไหนมา
เดี๋ยวจะจอดก่อนนะ
ตอบตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไรไปเที่ยวไหนมาเมื่อวาน
เที่ยวที่ไหนไม่รู้
ไปอะไรที่นะที่เป็นน้ำเยอะๆเขาเรียกว่าอะไรคะ
ของน้ำ
ไม่ใช่ที่อาเมอร์ไปเล่นน้ำเมื่อวานไปที่ไหนมา อาเมอร์ไปเล่นอะไรมาเมื่อวานนี้ครับ เล่นทะอะไร
สระน้ำ
ไม่ใช่ทะอะไร
สระน้ำ
ไปเล่นทะเลน้ำทะเลมา
ทะเล
จำได้หรือเปล่าว่าเมื่อวานนี้ไปที่ไหนมา
ทะเล
สนุกไหมคะ ทะเลแล้วที่ไหนอีกครับ
เนี่ย หมดแล้วแล้วก็มีนะ
หมดแล้วเหรอ ไม่มีถ่ายรูปตรงป่าน้ำพุเลยเหรอ น้ำตกด้วยเหรอไม่มีเหรอคะ
เมื่อกี้เมื่อดูตรงนู้นแล้วมันแต่ว่ามองไม่เห็นเลย
อยู่ตรงไหนครับ
ว้า
ดูนะคะเพียก้านะคะเขาก็จะปั่นรออย่างนี้นะคะรอมามารอ ทุกคนนะคะ ออสการ์ลองกลับไปดูที่บ้านลูก โอเค ลองกลับไปดูนะว่าลงมาหรือยังว่าเจอไหม เดี๋ยวพี่แพรตามไปกับน้องนะ ให้อามือเล่นก่อนอามือยังอยากจะโหน เมอะไรนะคะอามือคืออะไรครับลูก
หมาแบบน้ำ
แมวน้ำใช่ไหมอามือยังอยากจะโหนแมวน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยังไม่อยากกลับอามืออยากกลับหรือยังครับลูก
ยัง
เฮ้อ
ตั้ง10 นาทีเลย
อ๋อขอเวลา10 นาทีเลยเหรอคะ โอ้ ยังขอเวลาอีก10 นาทีนะคะ ยังไม่อยากกลับนะคะ นี่ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มาเล่นนะคะ แต่อันนี้ตอนเช้าเป็นเวลา กี่โมงนะคะ นี่เป็นเวลาจะ 10 โมงมั้งคะ น่าจะเกือบ 10แล้วมั้งไม่ลืมไม่ถึง9 โมงกว่านะคะ เป็นเวลา9 โมงกว่านะคะ วันนี้ก็อากาศดีมันไม่มีแดดนะคะ เนี่ย ถัดไปก็เป็นบ้านของพวกเราเองนะคะ โน่นหลังโน่นนะคะ โน่นเลยค่ะเห็นไหมคะ
วอตี้มาเล่นแมวน้ำไหม
รั้วบ้านสีขาวนั่นนะคะ
มาเล่นแมวน้ำไหม แมวน้ำมาขี่โตะ
อะไรนะครับ
แมวน้ำมาขี่โตะ
แมวน้ำม้าอะไร
มาขี่โตะ
แมวน้ำม้าขี่ตกเหรอโอ
มา ขี่โตะ
มาเล่นแมวน้ำหมาขี่ตก โอ้ หมาขี่ตก ว้าย
ตกตูม
ตูม
ถ้าใครตกคนนั้นแพ้
หรอ เอามือตกเอามือแพ้หรือเปล่า
ไม่ก็แพ้ถ้ามือไม่ตกแต่เมื่อแต่ว่ามือไม่แพ้
ถ้ามือไม่ตกมือจะทำอะไรนะคะ
ไม่แพ้
ไม่แพ้หรอ ถ้ามือไม่ตกใช่ไหม แต่ถ้ามือตกล่ะ
แพ้
อยากแพ้หรืออยากชนะ
อยากชนะว้าย
อยากชนะ
ใครขึ้นรถไฟแมวน้ำบ้าคนนั้นขึ้นได้เลย เวนเวนทุเวนกูทุก
ตุเรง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 อ้าวมันเป็นม้าน้ำแล้วนี่ตุเรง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 
กี่ของไม่แพงนะ
อ้าวจะมาขี่กับพี่แพรเฉยเลยดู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 นะคะท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่งนะคะ ดูนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้เบิ่งลิงน้อยนะคะ นี่คือลิงอะไรคะ
ลิงน้อย
ลิงอะไร ลิงลบอะไรคะ
ลิงลพบุรี
ใช่
ที่คุณนายชอบ
ลิงลพบุรีนะคะ เนี่ย อันนี้คือลิงลพบุรีนะคะ
คุณนาย
ลิงน้อยนะคะ ลิงลพบุรีนะคะ ลิงลพบุรีน้อยนะเจ้ามือลิงลพบุรีน้อยค่ะ มีคนเบิ่งเราอยู่นะคะเนี่ย ดูดูดูค่ะ ลิงลพบุรีน้อยปีนอีกแล้วนะครับเห็นไหมคะ สนุกไหมครับ ลิงลพบุรีน้อย คุณชื่ออะไรคะไหนขอสัมภาษณ์หน่อย ชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไร
ว้าย ไม่ใช่
คุณ
กี้ชนเมื่อกี้
มีนามว่าอะไร
ชนกำแพงเมืองจีนของ
โอ้ชนกำแพงเมืองจีนนี่ค่ะ
คนเลย
กำแพงเมืองจีนก็คือตรงนี้นะคะ เห็นไหมมันสูงยาวมากเลย
ชนไปแล้ว
วืบวืบ
ชนแล้วครั้งหนึ่ง
จูบจุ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 บ คนไหนชื่ออะไร
ดี
ความซ่าของเจ้าเมอร์นะคะ ดูนะคะ ท่านผู้เบิ่ง ท่านผู้เบิ่งดูนะคะ ความซ่าของเจ้าเมอร์นะคะ ท่านผู้เบิ่ง ซ่ามากนะคะ เอาเมอร์มาบายบายกล้องนะลูก พี่แพรจะปิดแล้วพี่แพรจะปิดไลฟ์แล้ว
เดี๋ยวเราคือมา บายบาย
ชื่ออะไรเอ่ย บอกชื่อด้วย
อามาเลช
ชื่อเล่นล่ะคะ
อามาเลช
ชื่อเล่นล่ะ
อาเมอร์
อาเมอร์ อาเมอร์สนุกไหมคะ
สนุกจะว่ามัน
แล้วมีพี่เลี้ยงเป็นชื่ออะไร
พี่แพร
พี่แพรสวยไหม
สวยมากเลย
อะไรนะคะ
สวยทุกคนเลย
ใครสวยทุกคน
พี่แพรพี่นุชสวยทุกคนเลย
โอ้ยพี่แพรพี่นุชสวยทุกคนอนุชดาว นุชดาวสาวเมืองคงนะคะ อย่าลืมมาเบิ่งนะคะมือบอกว่าพี่นุชก็สวยสวยทุกคนเลยนะคะ เอาสวัสดีก่อนลูกพี่แพรจะไปแล้ว
นั่งยอก่อนนะสวัสดีค่ะ
มั่งดีๆ สวัสดีครับยังไงลูก
เดี๋ยวตะกดย่อก่อนนะเดี๋ยวก่อนที่
สวัสดีครับได้ฝากอะไรคะฝากอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
เอาพูดดีๆ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแล้วกดอะไรอีกคะกดกระดิ่งแล้วกดอะไรคะ
เด้งเด้ง กด subscribe
กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดอะไรสำคัญกดติดตามพี่
ที่
วันดี channel ด้วยนะคะ
channel
หรือว่าพี่แพรนั่นเองใช่ไหมคะ ใช่เปล่า
นักเกาะ เดี๋ยวนักเกาะเมืองไม่แพ้แล้วนะ
เกาะเมืองพี่แพรกำแพงเมืองจีนพี่แพรนะคะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม
เว้ย
อย่าลืมกดติดตามของช่องวันดี channel ด้วยนะคะ
เว้ยก็ตก
นะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ถึงจะเป็นแค่หนึ่งคนก็รู้สึกมีความ ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เย้